สวัสดีค่ะ ตามที่สัญญาเอาไว้จ้ะ เราก็จะมาเข้าขอบผ้าถุงแล้วเนาะค่ะ ผ้าถุงสำเร็จเรา มื้อนี้ผ้าถุงเราจะแล้วแล้วจ้ะ เราจะใส่ขอบเนาะ บัดนี้ขั้นตอนมาถึงขั้นตอนการเข้าขอบแล้วเนาะจ้ะ พี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยเด้อจ้ะ นี่เราได้ผ้าแล้วเนาะ นี่ขนาดขอบเด้อจ้ะ ขนาดขอบสามสิบสองนิ้วเนาะ เอวเพิ่นสามสิบสองนิ้วเนาะจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่จ้ะ เราก็จะใส่นี่วางในผ้าเลยจ้ะ ผ้าขนาด ขนาดผ้าให้อยู่ที่ประมาณสามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้วเด้อจ้ะ สามนิ้วครึ่งนะคะ นี่ขนาดนี้ บัดนี้เราก็จะทาบลงไปค่ะ ทาบลงไปเด้อพี่น้อง นี่ทาบลงไปให้เหลือเย็บประมาณหนึ่งเส้นเด้อค่ะ ประมาณหนึ่งเซนเด้อค่ะ นี่ทาบเบิ่งว่าพอดีบ่ นี่บ่ เอาแค่พอเย็บก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นผ้าเศษจากเหลือจากผ้าถุงเพิ่นเนาะ ถ้าได้แล้วเราก็ทาบลงไปเด้อค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้เราเบิ่งนำเด้อ ฝั่งนี้เราจะเป็นเป็นเพื่อพับ พับนี่ พับเป็นขอบเด้อจ้ะ เราก็เน่าลงไป เน่าใส่อันนี้ เอาได้ห่างเด้อค่ะ เน่าตรงกลางเลยเด้อพี่น้องนี่ เน่าตรงกลางเลย กดลงไปให้แค่พอดีกันเด้อค่ะ ให้แค่พอดีกัน นี่จ้ะ อันนี้เราก็พอจ้ะ เห็นบ่ ได้แบบนี้แล้วแม่นบ่คะ เราก็เอาผ้าถุงที่เราใส่ซิปแล้วเด้อค่ะ นี่ มากลับออก กลับออกไปข้าง ข้างผิดเด้อค่ะ ข้างใน กลับข้างในออกมาเอาชอล์กแต้ม เอา เอาชอล์กแต้มตรงหัวที่เราจะใส่ไว้เด้อค่ะ นี่เห็นบ่ นี่จ้ะ กดลง เอาใส่เข้าไปเด้อค่ะ ตรงนี้แม่นบ่ เริ่มจากนี้เด้อค่ะ สามสิบสองนิ้ว สามสิบสองนิ้วฮอดนี้เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ฟังผิดนะ เอาทาบลงไปเลยค่ะ พี่น้องเฮ็ดตามได้เลยเด้อแบบนี้ เราเช็ค เราเช็คขอบ เราเช็คขอบผ้าถุงกับขอบใส่กันเด้อค่ะ ว่าพอดีกันบ่ แล้วก็ทาบลงไปเลยค่ะ มือกดกดไว้พี่น้อง กดกดไปนำเด้อ กดไปนำอย่าให้ผ้าเลื่อน นี่ค่ะ แบบง่ายๆค่ะพี่น้อง คิดมาก เราเผื่อ เราเผื่อขอบไว้จั่งซี้เดะเดะจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าขอบเขาเจ้าน้อย เราก็จะเอาส่วนเนี่ยมาขยาย เราบ่ต้องไปต่อผ้า นี่จ้ะ เหลือไปประมาณสองนิ้วเลย เวลาเราเย็บ เราเย็บ เอ่อ ริม ริม เอ่อ ริมเคมีทางนี้เด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ เย็บริมริมเคมีนะคะ ไม่ต้องเหยียบเคมี เวลาเราหักขอบมันจั่งจะง่าย ง่ายๆเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ สามสิบสองนิ้วพอดีเลย พอแล้วแล้วเราก็มาเย็บตัดขอบค่ะ อันนี้เป็นโต เป็น เป็นลิ้นกันเพื่อหยัง เพื่อว่าเวลา เอ่อ ลูกค้ารูดซิปขึ้นมาเนี่ย ซิปมันจะบ่โดนเนื้อเรา เวลาเราล็อกซิป แล้วก็มันหม้องนี้มันมีช่องแม่นบ่คะ มันก็จะบ่โป๊บ่เห็นเนื้อ เวลาเรารูดขึ้นมาจะบ่มีช่อง เราก็พับหัวแบบนี้จ้ะ พับแบบนี้เด้อ พับแบบ พับแล้วก็เย็บเลยค่ะ เผื่อไว้เลยเด้อพี่น้อง เผื่อไว้เลยเนี่ยเขาเจ้า เผื่อเขาเจ้าอ้วน เผื่อเขาเจ้าผอม มันก็จะได้เอา เราจะได้เอาส่วนนี้มาขยาย แล้วเราก็กลับออกมาค่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งชิ้นหน้าเนาะ ฝั่งชิ้นหน้าเราก็จะเย็บเป็นหัวธนูจ้ะ เป็นหัวธนู หรือสิเย็บตรงๆก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ พับเลยค่ะ พับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นหัว พับออกมาเลยค่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ เนาะ นี่จ้ะ แล้วแล้วเราเฮ็ดแล้วแล้วแม่นบ่เราก็มาพับค่ะ ดันผ้าออกไปให้สุดแล้วก็พับผ้านี่ให้มันพอดีเคมีเด้อจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็พับ พับเลยลงมาจากเส้นที่เราใส่ขอบไว้ มานิดนึงจ้ะพี่น้องนี่ให้ตึงๆเด้อค่ะนี่ เอาเข็มหมุดมุดไว้ค่ะ มุดไว้นะคะนี่เห็นบ่ หม้องนี้ก็พับแบบนี้ค่ะ พับเข้าไป ถ้าพี่น้องบ่เข้าใจหม้องใดก็เม้นเข้ามาถามได้เด้อจ้ะนี่เราเฮ็ดให้ตึงๆเด้อค่ะขอบเราจะได้สวย เวลาซื้อเคมีซื้อเคมีขอบแข็งเด้อค่ะที่บ่มีกาวจ้ะมันจั่งถูก เรามาไว้เฮ็ดขอบเฮ็ดขอบกางเกงเฮ็ดขอบกระโปรงจ้ะ แล้วก็อย่าอย่าอย่าเฮ็ดขอบใหญ่เฮ็ดประมาณสัก นิ้วกระเบียดหรือนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งก็จะน้อยไปประมาณนิ้วกระเบียดค่ะ มาตรฐานสวย บ่ค้ำเอว นี่จ้ะเราก็กัดเข็มหมุดไปจั่งซี้เด้อพี่น้อง ดึงขอบนิดนึงเด้อค่ะดึงดึงขอบอ่าออกนิดนึงแล้วก็พับเข้าไปจ้ะผ้ามันจั่งสิบ่บิดเนาะ ผ้าเราจั่งสิบ่บิด นี่จ้ะ ค่ะเราจะเหลือหน่อยจักหน่อยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราเอามาจากตรง เอิก ถ้าผ้าบ่พอพี่น้องโพ้งริมเอาเลยก็ได้เด้อค่ะก็สวยดีคือกันวัดให้พอดีแล้วก็โพ้งริม ก็สวยดีคือกัน ให้เหลือจากอ่าเส้นที่เราเย็บอ่าลงไปประมาณสักครึ่งเซนจ้ะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า พอสวย ถ้าเส้นหนึ่งก็จะเบิ่งล่างๆบ่สวย แล้วก็โพ้งริมเอาเลยค่ะ พอดีขอบก็ได้ กัดไปจ้ะพี่น้องกัดไปพับลง ให้สวยเด้อพี่น้อง กัดเข็มหมุดข้างในเด้อจ้ะ กัดข้างใน แล้วก็กัดย้อนทางที่เราจะเย็บเด้อจ้ะ กัดย้อนนะคะกัดย้อนเส้นที่เราจะเย็บนะคะเราจะได้ถอดเข็มหมุดง่ายๆเนาะ นี่จ้ะ เห็นบ่นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะเรากัดเข็มหมุดแล้ว บัดนี้เราก็จะเย็บเด้อพี่น้องเราเย็บข้างบนนี่ก็ได้เด้อค่ะเย็บข้างบนนี่แล้วก็เย็บรอบก็ได้ หรือว่าเราจะเย็บใต้ขอบก็ได้ค่ะเย็บเส้นเดียวใต้ขอบเลยก็ได้ได้ที่จักหน่อยค่ะ เย็บได้ทุกแบบนะคะ งาน ว่าแต่ออกมามันเรียบร้อยมันสวยแบบนี้ไหมคะ เราเย็บบนขอบนิดนึงก็ได้ค่ะนี่เราข้างล่างมือข้างล่างเราก็ถอดเข็มหมุดเด้อจ้ะพี่น้อง ถอดเข็มหมุดออกนำเด้อ มือนี่กดไว้ค่ะแล้วก็ถอดเข็มหมุดออก พี่น้องเห็นบ่นี่ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเห็นบ่ นี่เป็นแบบนี้ ขอบเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงาม เส้นนี้ เส้นที่เราเนาไว้เนี่ย เราจะเลาะก็ได้ บ่เลาะก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง บ่มีผลหยังกับการใช้งานแบบนี้ กดไว้เด้อจ้ะ แล้วก็พยายามดันผ้าเข้าไป ผ้าเราจึงจะบ่บิด ขอบเราจึงจะบ่บิด ง่ายง่ายพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นสิใส่แบบอม แบบนั้นก็ได้จ้ะ แต่ว่าแบบนั้นก็มีสิทธิ์ขอบยืดขอบ แต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่นถนัด แต่ว่าแบบเนี้ยสร้างว่าเป็น เป็นการ เอ่อ ธรรมชาติของขอบเนี่ย มันควร บ่ควรจะบานจ้ะ ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้บ่มีบานจ้ะ ไม่บานนะคะ พอดี พอดี พี่น้อง แล้วแล้ว เห็นบ่ ขอบเราอาจจะออกมาสวยงาม ไอ้หม้องนี้มันผ้ามันน้อย มันเลยพับยาก เราก็ซ่อมจักหน่อยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็วนขอบจ้ะ วนจากทางใดก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผ้าเราบ่บิดเราก็วนจากทางนี้จ้ะ ถ้าผ้าเราเป็นลูกคลื่นเราก็วนกลับเด้อค่ะ วน วนกลับมาแบบนี้ เพื่อดันผ้าแบบนี้ค่ะ ง่ายง่ายพี่น้อง เอาไปเฮ็ดทำตามได้เลยเด้อจ้ะ เข้าขอบแบบนี้เข้าง่ายอีหลี สวยพร้อม อย่าลืมเด้อค่ะ เอา เอาเคมีแข็งเด้อพี่น้อง เอาเคมีขอบแข็งเด้อจ้ะ เม็ดหนึ่งน่าจะ ประมาณเจ็ดสิบบาทบ่ ซื้อมาไว้เป็นเม็ดเลยพี่น้องบ่เป็นหยัง นี่ เราอย่าไปซื้อแบบอันน้อยน้อยบางทีมันจะ บางที บางทีแพงกว่าเราซื้อเป็น เป็นเม็ดพู้นน่ะ อืม ขอบเราก็แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง แล้วแล้วขอบผ้าถุงเราเห็นบ่ เราก็เช็กเบิ่งว่าได้สามสิบสองบ่ เป๊ะเลยจ้ะพี่น้อง โอเคจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้ คลิปต่อไปก็อย่าลืมรอชมอีกนะคะ เฮาสิตัดหยัง เฮาสิตัดเสื้อสวยๆ นี่ตัดเสื้อโค้ท ชวนพี่น้องตัดเสื้อโค้ทเนาะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ